ครับสวัสดีทุกท่านนะครับกับผมในนามของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ท่านในการร่วมกิจกรรม MFU Coffee Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีพันธกิจในการการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการปลูกป่าสร้างคนครับ การโดยส่วนจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรม สถาบันวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งมีปริมาณการเพาะปลูกสูงสุดในประเทศไทย ครอบคลุม รวมถึงเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ อันจะส่งผลให้เกิดการสร้างฐานรายได้ และการจ้างงานใหม่ ส่งผลต่อการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ซึ่งจะเป็นการเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ สาขาเกษตร จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมกาแฟและ body oil และการทำคราฟต์โซดาจากเปลือกเชอร์รี่กาแฟ กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งสร้างเครือข่ายทำความร่วมมือกับภาคส่วนนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกระผมใคร่ขอเชิญท่านผู้ว่า
วิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง รวมทั้งท่านคณาจารย์ วันนี้ผมชวนท่านหัวหน้าส่วนราชการมาหลายท่านเลยนะฮะ ชวนกันมาตื่นแต่เช้าเพื่อมารับอากาศที่ดี ผมดูภาพของ พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อเช้า ผมก็ยังมั่นใจที่จะกล้าพูดว่า เช้านี้ในภาคเหนือตอนบน เชียงรายเป็นจังหวัดที่มีอากาศดีที่สุด อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง ผมดูจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ดูจาก แอร์ โฟร์ ไทย วันนี้ก็มีท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ท่านท่องเที่ยวและกีฬา ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ท่านอุตสาหกรรมจังหวัด ท่านผอทททเชียงราย และท่านหัวหน้าส่วนอีกหลายท่าน ต้องเรียกคุณพี่ เดี๋ยวพี่โชติสิริจะไม่คุยกับผม จะเรียกอาวุโสกว่านั้น ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้ที่ท่านผู้ช่วยอธิการบดีได้เล่าให้พวกเราฟังตั้งแต่แรก ผม ผมคิดว่ากาแฟในวันนี้เนี่ย มีความสำคัญในหลายประเด็นเลยทีเดียวครับ อันแรกคือ กาแฟ เป็นพืชมูลค่าสูง รายได้ที่เกษตรกรได้รับจากการปลูกกาแฟสูงมาก ผมไปเยี่ยมมาหลายดอยหลายพื้นที่สูงเนี่ยน้องที่ห้วยน้ำกลืน ก็เพิ่งไปเยี่ยมน้องเข้ามา เราจะเห็นพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกโดยตรง แล้วก็อาจจะ ส่งขายให้กับผู้ประกอบการที่รับซื้อ หรือบางเกษตรกรหลายท่าน เก่ง ทำตั้งแต่ต้นทางไปสู่กลางทางไปสู่เรียนในที่ที่มั่นคงได้ ในขณะเดียวกันรายได้เหล่านี้ก็เป็น ในขณะเดียวกัน ผมขออนุญาตเชื่อมโยงไปที่ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด จังหวัด มันก็คงไม่ใช่เชิงสร้างสรรค์ แต่ถ้ามันถูกต่อยอด ตั้งแต่ต้นทาง ตั้งแต่ไปให้องค์ความรู้ในการปลูกทำยังไงกาแฟแล้วก็สร้างความแตกต่าง สร้างเศรษฐกิจในเชิงมูลค่าสูง สร้างเศรษฐกิจใน มันมีสารอาหารที่มีประโยชน์ แต่เช้า ในขณะเดียวกันเราก็เที่ยวที่สำคัญวันนี้เชียงรายกำลังเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของการเป็นเมืองกีฬาเชียงราย อันนี้ถ้าพี่น้องมาจากจังหวัดอื่นก็ผมขออนุญาตนะครับเพราะว่าเรานานๆทีเราจะมีคนที่ เป็นบุคคลสำคัญในด้านการกีฬาเป็นคนเชียงราย คือท่านท่านคือท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนากีฬา แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นคนเชียงรายวันนี้ ท่านก็บอกว่าท่านพร้อมที่จะกลับมาสนับสนุนบ้านเกิดของเรา ในขณะเดียวกันผมอยากจะเชื่อมโยงกลับไปที่เรื่องอากาศ ที่ผมเกริ่นแต่แรกว่า วันนี้เชียงรายอากาศเย็นสบายอากาศดี ถ้าท่านเปิด แอร์โฟร์ไทยวันนี้ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าวันนี้ แอร์โฟร์ไทยที่เชียงรายที่บริเวณสระน้ำโรงแรมแสน ระหว่างวันที่ยี่สิบใจ ชาวเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟครับ
Coffee Connect ครับ เป็นการนำกาแฟสกัดเย็นจากเมล็ดกาแฟไทยนะครับ ที่แม่จัน ก็จะได้เชิญท่านประธานและ ผู้บริหาร จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงรวมไปถึงตัวแทนจากหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ ขอเช็คไปด้วยยิ้มไปด้วยได้ไหมครับบาริสต้าครับ ขึ้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้จะได้ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟ รสชาติของกาแฟที่มีรสชาติที่ดีเยี่ยมแล้ว หน้าตานะของเครื่องดื่มของกาแฟก็เป็นส่วนสำคัญในการ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญทุกท่านครับ ยกแก้วลิ้มลอง
M F U Coffee Fest twenty twenty-five.
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านครับ รสชาติ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ รสชาติถือว่าเป็นเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของเราแต่ละบูธนะครับ เชื่อว่าแต่ละบูธ ซึ่งวันนี้นะครับมีสะท้อนด้วยนะครบครันเลยนะครับ วันนี้มี
น้ำตาลในเลือดนี้ดี
แต่ละบูธไปจากซ้ายมือของผมเลยนะครับ
ตัวที่ชิมไง
มี
แล้วก็สีเหลือง
พะเยานี่มาจากจังหวัดพะเยานะครับ มีจากอุกิจฟาร์มครับ มี ลีซูมิคอฟฟี่ฟาร์มครับ ทีมด้วยนะครับ มีไอรีนคอลเลกชันอันนี้เป็นของฝากนะฮะ มีป้าป้าพายแอปเปิลครับ มีร้านทิพรสปากหม้อพอดีคำนะครับ มีฮาร์โมนีคอฟฟี่ มีชูการ์เค้กนี่ใครสายเค้กนะครับ ต้องมาลิ้มลองเลยครับ จากโกโก้จากร้านชาวโกโก้ด้วย
ชุมชนครับอยู่ในชุมชนเหรอครับชื่อควีนเนี่ยเหรอครับแต่อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมบ้านเอง
ฝั่งซ้ายใช่ไหม
รู้จักไหม
มีหลายกล้อง กล้องนี้แล้วกล้องนี้อีก
แล้ววันนั้นถาม ถาม บนจานถึงแบบพวกองค์ประกอบบนจานหน่อยอาจจะได้ร้อยห้า มีไอ้ ไอ้ อร่อยนะ
ประมาณเท่าไหร่ละ